บนผืนดินอีสานใต้ที่จังหวัดสุรินทร์คือที่ตั้งของอำเภอสนม ดินแดนที่ซ่อนเรื่องราวแห่งความผูกพันและประวัติศาสตร์อันยาวนาน ก่อกำเนิดจากผืนหญ้าในหนองน้ำและเรื่องเล่าของชนเผ่าผู้สร้าง ศาลปู่ตาคู่บ้าน ดอกจานงามตา ล้ำค่าผ้าพื้นเมือง ลือเรื่องประเพณี มากมีภูมิปัญญา การกีฬารุ่งเรือง พลเมืองมีน้ำใจ ศรัทธาคือวิถีของชาวสนม มีความเป็นอยู่แบบเรียบง่ายสมถะ ร่องรอยแห่งอารยธรรมยังคงปรากฏ เช่นปราสาทอันชำรุดทรุดโทรมที่ตั้งอยู่ในบริเวณวัดท่าสนม และในอดีต พื้นที่แห่งนี้อยู่ภายใต้การปกครองของหลวงจินดารักษ์หรือท้าวอุทา บุตรของพระศรีนครชัย กรมการเมืองรัตนบุรี โดยขึ้นตรงต่อเมืองสุรินทร์ กระทั่งปีพศ 2436 บ้านสนมก็ได้โอนย้ายการปกครองไปขึ้นกับเมืองรัตนบุรี มีการปักหลักศิลาเพื่อแบ่งเขตแดนอย่างชัดเจน ที่บ้านหนองคู บ้านหนองหลัก และบ้านแท่น แม้จะถูกจัดเป็นเพียงตำบลในอำเภอรัตนบุรี แต่ด้วยระยะทางที่ห่างไกลกว่า 18 กิโลเมตรทำให้การเดินทางติดต่อเป็นไปด้วยความยากลำบาก การดูแลทุกสุขของประชาชนใน 18 ตำบลจึงไม่ทั่วถึง จึงเกิดความคิดที่จะยกระดับพื้นที่สนม ซึ่งเป็นจุดศูนย์กลางที่เหมาะสม และได้รับพระราชกฤษฎีกา ยกฐานะขึ้นเป็นอำเภอสนมอย่างเต็มรูปแบบ ตั้งแต่วันที่ 3 พฤษภาคม 2520 เป็นต้นมา